เอาใหม่ได้แล้วห้ามเสียประตูถ้า เอ้ยถ้าเราเสียลูกหนึ่งเนี่ย เขาจะยิ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเรายิงไม่ได้เราก็ห้ามเสียรักษาสกอร์ให้มันได้ ฮะไม่นายแดนได้นายแดนก็พาขึ้นไปบุกตัว ไปนั่งไปนั่งทางนู้นเพิ่มไหวไหม เพิ่มไหวไหม ออกโตโต้ เต็มนี่อย่าเข้าบอลมั่วเราเสียฟรีคิกตั้งเยอะไปนั่งทางนู้น เสียฟรีคิกสี่ลูกแล้วสี่ครั้งเขายิงไม่ได้ ไอ้เพิ่มหันหน้ามา โอ้บูมมันตั้งแต่ลูกตั้งเตะตั้งเตะเปลี่ยนเตะ ถ้าเราเตะไม่ไกลเราจะไปเตะเข้าตรงกลางแล้วก็เตะออกข้างๆถ้าเตะตรงกลางมันไปโดนแบบกาฟิวปุ๊บมันก็เอาบอลมายิงเขาขึ้นเราต่อใช่ไหม อือ อ่านเกม เหมือนนายแดนหลับหูหลับตาเตะเหมือนฟุตซอลเลยนายแดนเตะจะเตะมั่วอย่างเดียวจะเตะมั่ว ไปปุ๊บไอ้ดินมันดีแล้วไอ้เนี่ยเรื่องไปพื้นที่มันเยอะสนามใหญ่เราไม่ต้องไปใช้แรงเขาเขายิงอย่างนี้มันก็เข้าทุกลูกประตูมันใหญ่ กองกองหลังสามตัวนี่ผ่านตัวนายเต็ม นอกนั้นนี่ ลุยซ้ายลุยขวาแบ็กซ้ายแบ็กขวา นี่เดียวบอลสร้างไม่ให้ตีบัดนี้ แล้วก็ทำฟาวอีกเสียฟาวอีกนายเต็มก็เสียฟาวลูกนึง ถ้าเขายิงดีๆเนี่ย น่าจะโดนไปประมาณห้าลูกนี้นะ นายนายเติ้ลได้บอลเนี่ย นายเติ้ลไม่ต้องส่ง ให้นายเดียนขึ้นมานายปื้มขึ้นมาเห็นไหมส่งมานี่ปุ๊บนายเดียนก็ได้ยิงกันเห็นไหมนายเท่ากับนายดินไปหลอกเขา เขาจะมาประกบนายดินสามตัวแล้วทีนี้เข้าใจไหม แต่ว่าอย่าลืมนี่อย่าทิ้งกลางตัวนี้ไปไปแค่สามตัวแล้วตัวนี้ค่อยๆเดินขึ้นไปเอาแล้วไก่หลังก็เดินขึ้นมาช่วยเพื่อนอย่าไปอย่าไปรับอย่างเดียวเวลาปากกาฟิวมันเลี้ยงมาหน่อย พื้นที่มันเยอะเขาก็จะเลี้ยงได้เข้าใจไหม ช่วยกันอีกนิดเดียว ไปเรื่อยๆเตะเสร็จก็ไปกินข้าวไปนอนพัก ใน ในเพิ่มไหวไหมเอาดีๆถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวรีบยกมือนะตัวเปลี่ยนเราเยอะอยู่เอาเด็กน้อยในเอวาไปกินอีกแล้ว มันที่ถูก ฮะ เอามีน้ำแดงอย่ากินน้ำเปล่ามีน้ำเปล่าอย่ากินน้ำแดงมีโคลาอย่ากินสไปซ์กินอะไรกันนัก ซื้อหน้าที่ คอยกันเลยเดียวอย่าเข้าบอลทั่วอย่าเสียฟรีคิกหลายมันอันตราย มันมี นายเดียนนายเดียนกูให้ไปเล่นกลางเลยไม่ใช่ไม่ใช่นายเดียนได้ได้บอลแล้วนายเดียนจะหวดให้หน่อยอย่างเดียว ฟาวก็ขอโทษเขาแต่อย่าฟาวบ่อยมันจะเสียประตู เนี่ยไอ้ดินมันเขาประกบกันเนี่ย นายแดนยืนตรงกลางใช่ไหม นายแดน นายปื้มอยู่ตรงนี้นายเติ้ลตรงนี้เป็นสามคน นายเติ้ลนายเติ้ลเอาบอลได้นายเติ้ลก็ไปเองเลยเห็นไหมเกือบได้ลูกนั้นนายเติ้ลไปเองเลยถ้านายเติ้ลไม่ล้มก่อนก็ได้ประตูแล้วกันเนาะนายปื้มไม่ต้องขึ้น ให้นายแดนกับนายเติ้ลไป ถ้าลูกไหนมันจะขึ้นนายเติ้ลนายปื้มค่อยขึ้นไม่งั้นมันจะเหนื่อย เราเสียเปรียบเราไปเตะฟุตซอลมาเราเสียแรงไปแล้ว เข้าใจบ่ เลี้ยงบอลหลบแปดยิงเข้าก็ได้ประตูเดียวเหมือนเดิม ส่งให้เพื่อนยิงก็ได้ประตูเดียวเท่ากัน รักษาสกอร์ให้ได้ตอนนี้นำตั้งสองลูก เนี่ยแล้วถ้านายกาฟิลเนี่ยตอนนี้มันเดินมาอยู่ตรงกลางเพราะมันจะตีไกลนายแดนก็มาประกบ แต่ถ้ามันลงไปหลังนายแดนก็ยืนเนี่ย ถ้ามันมาตี corner นายแดนก็ลงมารับพ่อตัวสูง เข้าใจปะเออแค่นั้นแหละ ครูก็ได้ให้ตามมันทุกปีเก้าปานนั้น เว้ากันหลายๆเว้ากันให้กำลังใจกันเว้ากัน นายปื้มเนี่ยไปแย่งบอลดีอยู่แต่จังหวะสุดท้ายนายปื้มส่งบอลไม่ได้มันก็จะเท่ากับนายปื้มเหนื่อยเปล่า เข้าใจไหมเอาเอาให้มันได้ไปเรื่อยเขามีบทเรียนนัด